เศรษฐกิจของโลกกำลังที่จะถดถอย หลายๆประเทศวันนี้ เริ่มที่จะเห็นสัญญาณของการที่เศรษฐกิจถดถอยเกิดขึ้นแล้ว ดูจากอะไรครับ วันนี้หลายๆประเทศเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเริ่มที่จะต่ำลง การที่อัตราเงินเฟ้อวันนี้เริ่มที่จะต่ำลงมันก็เป็นสัญญาณชี้ให้เห็นว่าวันนี้ผู้บริโภคเริ่มที่จะจับจ่ายใช้สอยน้อยลง เมื่อคนใช้จ่ายเงินน้อยลง มีการคิดมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินที่มากขึ้นหรือรัดกุมขึ้น มันก็จะ ส่งไปถึงแนวโน้มที่จะเกิดอัตราภาวะเงินฝืด เพราะฉะนั้น อนาคต เราอาจจะเห็นเรื่องของเงินฝืดนั่นก็คือ มีแต่คนขายของแต่ไม่มีคนซื้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับผมนั่งอยู่ภายในโคกหนองนาบริเวณถนนนะครับริมบ่อน้ำ นั่งอัดคลิปเพื่อที่จะนำมาถ่ายทอดลงใน YouTube นะครับ สำหรับวันนี้มี เอฟ ซี นะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ของโลกอนาคต ว่ามีอะไรที่เราจะกังวลและมีอะไรที่เราควรที่จะ เตรียมตัว ควรที่จะวางแผนเพื่อที่จะ ก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังก็คือ วันนี้นักเศรษฐศาสตร์หรือว่านักวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐกิจของโลกนะครับ วันนี้ได้วิเคราะห์แล้วว่า เศรษฐกิจของโลกกำลังที่จะถดถอย หลายๆประเทศวันนี้ เริ่มที่จะเห็นสัญญาณของการที่เศรษฐกิจถดถอยเกิดขึ้นแล้ว ดูจากอะไรครับ วันนี้หลายๆประเทศเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเริ่มที่จะต่ำลง การที่อัตราเงินเฟ้อวันนี้เริ่มที่จะต่ำลงมันก็เป็นสัญญาณชี้ให้เห็นว่าวันนี้ผู้บริโภคเริ่มที่จะจับจ่ายใช้สอยน้อยลง ทำให้ ความต้องการสินค้ามันมีน้อยลง มันก็ไม่ต้องแข่งกันซื้อ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความต้องการของลูกค้ามาก แต่สินค้ามันมีเท่าเดิมหรือมีน้อยมันก็จะเกิดการแย่งกัน ราคาสินค้ามันก็จะถูกอัพถูกนำเสนอในราคาที่สูงขึ้น มันก็จะทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้น สัญญาณที่บอกออกมานะครับว่าวันนี้โลกกำลังที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอย คำว่าถดถอยนี่มันคืออะไร ถดถอยมันก็หมายถึงว่า รายได้ของแต่ละประเทศมันจะน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมภาคส่งออก ภาคเกษตรหรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อรายได้ของทุกประเทศมันน้อยลง มันก็ย่อมส่งผลไปถึง รายได้ของประชาชนในแต่ละประเทศ เมื่อรายได้ของประชาชนในแต่ละประเทศมีน้อยลง มันก็จะทำให้ประชาชนของแต่ละประเทศ เกิดการรัดเข็มขัด และเกิดการใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวัง เมื่อคนใช้จ่ายเงินน้อยลง มีการคิดมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินที่มากขึ้นหรือรัดกุมขึ้น มันก็จะ ส่งไปถึงแนวโน้มที่จะเกิดอัตราภาวะเงินฝืด เพราะฉะนั้น อนาคต เราอาจจะเห็นเรื่องของเงินฝืดนั่นก็คือ มีแต่คนขายของแต่ไม่มีคนซื้อ แล้วถ้ามันเข้าสู่โหมดนั้นล่ะครับ ปัญหาที่จะตามมาคืออะไร วันนี้เราก็ต้องเตรียมตัวนะครับ อย่างพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย อนาคตข้างหน้าถ้าลูกค้าลดลงล่ะ สินค้าที่เรานำเข้ามาเนี่ย ที่เราเก็บสต็อกอยู่จะระบายทันไหม วันนี้เราจะวางแผนการลดความเสี่ยงอย่างไรเพราะว่า จากการที่นักวิเคราะห์ได้วิเคราะห์ว่าอนาคต ทั้งโลกจะเกิดภาวะถดถอยทางด้านเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นกำลังซื้อของผู้บริโภคมันจะลดลง วันนี้แต่ละคนที่กำลังทำธุรกิจอยู่ ได้ติดตามหรือได้ปรับตัวเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับเรื่อง สำหรับวันนี้ผู้ประกอบการเองหรือคนที่ทำมาค้าขาย ได้คิด ที่จะรับมือกับประเด็นนี้หรือไม่ ถ้ากำลังซื้อหดหายไปสินค้าที่ผลิตวันนี้เท่าเดิมอยู่จะระบายไปที่ไหน ถ้าเราไม่วางแผนที่จะเตรียมรับมือ อนาคตเราก็อาจจะมีการเจ็บตัวก็ได้เช่นสินค้าอาจจะล้นตลาด สินค้าอาจจะเหลือเยอะจนกระทั่งมีการแทงจำหน่ายหรือทำลายเพราะขายไม่หมด แล้วเราก็ต้องมาวิเคราะห์ประเทศไทย วันนี้ประเทศไทยรายได้หลักๆมาจากอะไร รายได้หลักมาจากการส่งออกไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตร รายได้มาจากภาคบริการ เช่นการท่องเที่ยว เมื่อเรามองแหล่งรายได้ของเราเช่นการส่งออก การส่งออกของประเทศไทยเราต้องส่งออกไปยังต่างประเทศ เมื่อมีการคาดการณ์ว่าในอนาคตจะเกิดการภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นผู้ที่กำลังทำเรื่องของการส่งออก ก็ต้องวางแผน ว่า เราจะรับมืออย่างไร ถ้าออเดอร์เราหายไปล่ะ เรามีแนวทางที่จะหาตลาดใหม่อย่างไร เมื่อเศรษฐกิจมันเกิดภาวะถดถอย สิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับ ราคาสินค้าในตลาดโลกจะต้องต่ำลง เพราะฉะนั้น ต้นทุนที่เรากำลังผลิตสินค้าอยู่วันนี้ มันสูงหรือมันต่ำ เพราะว่าในตลาดโลกเมื่อสินค้ามันเยอะขึ้นมันล้นตลาด มันก็ต้องถูกกดราคาให้ต่ำลง วันนี้ผู้ประกอบการภายในประเทศไทยที่มีหน้าที่ส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศ ก็คงจะต้องวางแผนและหามาตรการว่า เฮ้ยเรายังจะมาซื้อสินค้าราคาสูงอยู่ ผลิตสินค้าราคาสูงอยู่ ต่อไปจะไปสู้กับคู่แข่งในตลาดโลกได้อย่างไร เพราะว่าทั่วโลกเกิดภาวะชะลอตัวของเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง เสร็จแล้วเราเป็นพี่น้องประชาชนล่ะ เราก็ต้องมามองว่าวันนี้ สิ่งที่เรากำลังสร้างรายได้อยู่ มันเกี่ยวข้องกับอะไรกับเรื่องเศรษฐกิจของโลก อย่างพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ที่วันนี้ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อยู่ ตลาดใหญ่ของพวกเราก็คือส่งสินค้าออกไปจากต่างประเทศ วันนี้ตลาดใหญ่ของพวกเราก็คือการส่งสินค้าออกไปต่างประเทศ วันนี้เราก็ต้องมามองนะครับว่าในอนาคตจะเกิดภาวะการที่เศรษฐกิจโลกถดถอย เรื่องของราคาข้าวในตลาดโลก ก็คงไม่มีทิศทางที่จะสดใสหรอกครับ ถ้าจากการคาดการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า ราคาสินค้าเกษตรในอนาคต หลายๆตัวมีแนวโน้มที่จะต่ำลง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาเตรียมการว่า ยังไงปีหน้าเราคงขายข้าวไม่ได้ราคาที่สูงแน่นอน ก็ต้องมาวิเคราะห์ต้นทุนการผลิตของเรา มีการวางแผนไหมครับว่าจะผลิตอย่างไรให้ต้นทุนมันถูกลง แต่ถ้าวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าในอนาคตราคาสินค้าเกษตรจะถูกลง แต่เราก็ยังกลับมีต้นทุนที่สูงขึ้นในภาคการผลิต แล้วมันจะยิ่งเกิดการขาดทุนมากไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังวันนี้ก็คือ เราต้องมองสถานการณ์ของโลก และก็ต้องมาปรับระบบปรับรูปแบบและวางแผนเตรียมการในภาคการผลิตของพวกเรา เราจะทำเป็นทองไม่รู้ร้อนจะไม่รู้ไม่ชี้ รอรัฐบาลจ่ายเงินอุดหนุน จ่ายเงินชดเชย แบบนี้เท่ากับเรารอวันตาย วันนี้ถ้าเรารู้ข้อมูลแล้วเราเตรียมการล่ะ มันคือการที่เราจะปิดความเสี่ยงครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องมามองภาคอุตสาหกรรมของเรา วันนี้ภาคอุตสาหกรรมก็ต้องกลับมาวิเคราะห์ว่า จากอนาคตที่เขาวิเคราะห์กันว่าโลกจะเกิดภาวะถดถอย วันนี้นโยบายเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำควรที่จะเอาสู่การปฏิบัติทันทีหรือไม่ วันนี้ถ้าปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นไป ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น อนาคตจะไปสู้กับใครในตลาดโลกได้ วันนี้สินค้าที่จะผลิตขึ้นมา วัตถุดิบหรือสิ่งที่จะนำมาเป็นองค์ประกอบในการผลิต เราสามารถที่จะต่อรอง กับคนขายได้ไหมว่า ในเมื่ออนาคตสินค้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูกกดราคาลง จะทำอย่างไรที่จะให้ต้นทุนวัตถุดิบมันถูกลงนี่ก็เป็นหน้าที่ของ คนที่อยู่ในระบบของภาคอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นถ้าเรามามองนะครับ คนที่ทำงานอยู่ในภาคอุตสาหกรรมเอง ที่วันนี้กินเงินเดือนอยู่ถูกจ้างอยู่อนาคตก็มีความเสี่ยงเพราะว่าสินค้าเราเราต้องมามองว่าโรงงานเราเนี่ย ผลิตแล้วจำหน่ายในประเทศเท่าไหร่ผลิตแล้วส่งออกต่างประเทศกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะได้คาดการณ์ถูกว่าความเสี่ยงในบริษัทเรามีไหม เพราะถ้ามันมีความเสี่ยง เราก็ต้องมองอาชีพสำรองเผื่อด้วยถ้าเขามีเลย์ออฟพนักงานออก เพราะฉะนั้นทุกๆคนก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วถ้าเรามาดูในภาคของการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นจากการที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก มันก็ย่อมส่งผลไปถึงนักท่องเที่ยว ถ้าประเทศต่างๆทั่วโลกที่วันนี้เดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยรายได้เขาน้อยลง เงินที่จะจับจ่ายใช้สอยน้อยลงทุกคนก็ต้องใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวัง เพราะนั้นก็ต้องไปมองถึงภาคท่องเที่ยวว่า โอกาสที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาในประเทศไทยมันจะน้อยลง ใครล่ะที่เป็นหน่วยงานที่วันนี้กำลังเตรียมการหานักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศไทยที่จะเป็น พี อาร์ ที่จะเป็นคนที่ไปนำเสนอเพื่อชักชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศไทย ก็ต้องรีบที่จะทำงานเพื่อ จะทำอย่างไรที่ให้นักท่องเที่ยวมันไม่ลดลง และในขณะเดียวกัน ผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยว ก็ต้องวางแผนว่าวันนี้ ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวลดลงล่ะ รายได้ของพวกเราหดหายไปรายจ่ายเราล่ะจะปรับตัวอย่างไร วันนี้เราจำเป็นที่จะต้องรับพนักงานเพิ่มไหมวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องลงทุนเพิ่มไหม ทุกอย่างมันเป็นข้อมูลที่ใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการที่จะเตรียมการวางแผนการลงทุนในอนาคต เพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้ท่านผู้ชมได้คิดตาม เป็นคลิปที่ได้ให้ความรู้ให้สาระ ให้มุมมองเพื่อที่พวกเราจะได้เตรียมตัววางแผนรับมือกับอนาคตที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ